เอาก็สวัสดีพี่น้องเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอูช่างโกเช่นเคยครับ ใส่โซ่แล้วครับหนึ่งครั้งพี่น้องติดสติ๊กเกอร์แล้วครับยังไม่เรียบร้อย พรุ่งนี้ออกหาอีหนูต่อครับ พี่น้องหลายคนเขามาว่า ไปสไตล์บวงไปหาหนูก็ ถ่ายลงให้ดูนะ ไม่กล้าถ่ายครับพี่น้องกลัวไม่หมัน มันเป็นสูตรเดี๋ยวไม่หมัน <laughs> ก็ ไอ้ ที่มันอันตรายเดี๋ยวใหญ่ทั้งนี้วะ ครับกำลังต่อโซ่ครับช่างแปะ ช่างชนครับ อันนี้ก็เงาเงาวิบวับหน่อยครับพี่น้อง จริงครับ ก็ ตอนนี้หลายคนก็สอบถามเข้ามาครับ ก็รถบิว รับได้สิบเต็มที่คือไม่เกินสิบห้าคันครับตอนนี้ คือรถที่จะไปเกี่ยวเขาหน้าปังเนาะ อีก สามสี่ เดือนนี่ครับ คือได้สุดๆไม่เกินสิบห้าคัน ตอนนี้เดี๋ยวนับก่อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ตรงนี้ครับ ยาวไปนู่น หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคันแล้วพี่น้องเก้าคันแล้วครับที่ว่าว่าจิจิเจียวเขามาก็ ให้เอาเขามาหาคิวซะนะครับทางกัน ก็จะไม่ได้คิวรถตัดช่วงล่าง ที่แน่ๆนะจะมีห้าคันครับตัดเปลี่ยนช่วงล่างครับ ก็มาดูช่วงล่างทั้งอูที่ทำสีแล้วครับ สี่สิบแปดเคาะตึงเปี้ยพี่น้อง ใส่ยากๆ ใส่แล้วตึงครับ กำลังต่อโซ่ครับ โดยช่างแปะครับ ดาวกระจายช่างทิ้นครับสเตอร์หลังดาวกระจาย เดี๋ยวมาดูส่ง เหลือหางปลาแท่นเครื่องครับเดี๋ยวจะยกขึ้น สติ๊กเกอร์เหลือกี่แผ่นนะ เหลือสามแผ่นครับช่างทิ้งช่างติ๊กครับหนักละเตรียมจะไปคาแล้ว อันอันนี้ติดอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ติดอะไรอย่าง
ทำไมล่ะ
ติดกองอ่ะติดกอง
ก็ไม่เป็นไรเกาเท่าที่ติดได้ เกาแขนอันอันไปไหน เอาแขนไปไหนกันเลย
น่าจะเดือดถึงนี่
อันนี้เอาไปติดกับคอเลยไต่ไต่บนหลัง แล้วก็เอาสองพันยี่สิบสามไปติดอันหนึ่ง อันโซนอีสานก็เอาติดฟ้าตัวอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ต้องติดสองพันยี่สิบสามกับไปถอได้ แค่นั้นแหละ อันนิวซูเปอร์สปีด นิวซูเปอร์สปีดถ้ามันติดไม่ได้มันก็ใหญ่แค่นี้สปีดใช่ไหม นิวหาย มึงก็เอา <laughs> อันนี้เอานิวก็ได้เอานิวเอานิวออกเอาแค่ซูเปอร์สปีดไปติดเอาลองดีโซนอีสานแล้วก็มึงเอานิวสองพันยี่สิบสาม เอาไปแยกกันครับ สติ๊กเกอร์ครับติดแล้วยังไม่ได้เช็ดครับคราบน้ำพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูดูฝั่งเดียวเนาะ เดี๋ยวทำแทนเครื่องครับแทนเครื่องนะจะกลับมาครับพึ่งสั่งเล็กพี่น้อง อูปิดนะครับสองสามวันเปิดนู่นแหละ วันอาทิตย์ครับ ทีมงาน ตอนนี้หนูเขาสิงครับ จะประมาณนี้ครับ ก็เจริญการช่าง ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้พี่น้องเอ้ย ครับแต่คนไม่ชอบเขากะติเขากะด่าเขากะว่าเหมือนเดิมแหละพี่น้อง ก็อันนั้นเป็นสิทธิของเขาครับ อันนี้เลด มะนามเลดครับ สวยแต่ว่าใจผมผมชอบมะนามเล็กมากกว่าเนาะ เลดไลท์จนมองไม่เห็นครับเนาะ เงาวิบวับ ข้างล่าง น้ำเงินน้ำเงินเขียวครับคัน ช่างสีโดยช่างชิน มือขาครับถามว่าหลายคนถามช่างโกไปทำไงเดี๋ยวหนูไลท์ครับนี่ ดักบวงเลยพี่น้องนี่กำลังทำบวงครับ เอาทหารมาซ้อมเองเด้อชิน ทหารเรือลายคันนี่ไอ้ยางซ้อมอยู่นี่นะ เดี๋ยวมาดูครับไซโซ คันนี้เบสเซ็ตอยู่ที่หนึ่งล้าน เจ็ดแสน แปดหมื่น บาทถ้วนครับ ที่ว่าได้ถูกเพราะว่าผม ไม่ได้ ไม่ได้เมาไม่ไม่ไม่ได้ ต่อราคาคืออันนี้รวมเจ้าของรวมครับอันนี้ผมเอาค่าแรงสองแสนพี่น้อง ค่าแรงต่อช่วงล่างก็ประกอบครับ อันนี้เจ้าของแกซื้อของทั้งหมดครับแต่ว่ารวมๆเงินแล้วมันจะอยู่ประมาณนั้นครับ เจ็ดมิลเลอร์ครับหรือจะให้ผมเมาเลยอะไรครับราคาเดียวกัน ครับ เจเดียมาคุมงาน เรียนไม่ได้นะลูก เอาไว้หาทินแล้วทินติดให้น้องเดีย
ไปที่เลยที่ไงที่เลย
เจเดียจะไปติดตรงไหน ผู้หญิงครับ ลูกสาวผมจะชอบรถเกี่ยว เนี่ย สามพี่น้องครับ สามพี่น้อง เข่งเปี้ยเลยมะ ฮะ เข่งเปี้ยยังว่ามะ ตึงเปี้ยไปแต่ตึงเปี้ยเลยแหละ โอ้ยเวียนไม่นอลูกพี่นี่ มีปาดมาอีกครึ่งนี่ ฮะ แม่นไหมนอ
ไกลแล้ว
ฮะ ไอ้แปะมันจะทูไหม นี่เดี๋ยวก็มันทูเลยล่ะนี่ เดี๋ยวลบเดี๋ยวลูกหนูลบเร็ว มาไม่ไม่ยุ่งก็ลุงแปะดอกลูกแปะเอาไปหาทินใหม่ใช่ปะ ไป เออไปทำก็ทินไป ทินทำไม
อยากได้อะไรบอกสิเนาะ มันเรียกบอกมันเรียกบอก
ว้าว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 
เออแล้วบอกปูต่อยอี อีโคตรเลยนะ
อะไรนะเดี๋ยว
มันเรียกอยากได้อะไรได้บอกที่ไหน
แล้วสติ๊กเกอร์ก็ฟ้าตู้ครับอันนึง ไม่ไม่ใส่สติ๊กเกอร์ครับไม่เนียนสติ๊กเกอร์เยอะพี่น้อง ผมว่าเยอะเกินมันก็เป็นรถขายสติ๊กเกอร์มันหลกครับ ติดพอสมมาพาควรก็เอาแล้วพี่น้อง มิลเลอร์สวยครับ แต่ผมว่าโอ้ร้อนเนียดมิลเลอร์ครับ ช่างชนกำลังเช็ดครับ ทำความสะอาดครับ เอาไม่กวาดกวาดทางหลังหรือเปล่าอยู่เอาไม่กวาดกวาดกองไม่กวาดกวาดทางน้องเก็บของไว้ซะนี่
เอาพออ้ายนะ
ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับ ทีมงานช่างอูช่างโกครับทีมงานเด็กๆครับทีมงานน้องไม้ ประสบการณ์ใหม่ๆครับก็วัยรุ่นรุ่นใหม่ครับ เป็นคันแล้ว คลิปนี้ก็จะประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวไปช่วยเขา ทำบวงก่อนช่างชนกับอำลังเช็ดเลยครับ ก็น่าจะไม่นานได้เห็นครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับผม